สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาตาหลุดเมื่อสองตัวแม่อั้มพัชราภากับพลอยเชอร์มานมาเจอกันเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆสำหรับดาราสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเข้าที่เลขสี่แล้วแต่เรื่องความสวยความแซ่บก็ยังคงเป๊ะเหมือนเดิมแถมตอนนี้ยังแฮปปี้เรื่องงานและเรื่องของความรักเพราะพักหลังๆมักจะเห็นสาวอั้มมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับไฮโซพกอยู่บ่อยๆซึ่งล่าสุดใน Instagram Account ได้แรงอก Entertainment News ได้โพสต์คลิปย้อนโมเมนต์เมื่อสามปีที่แล้วขณะที่พลอยและอั้มสองตัวแม่แห่งวงการบันเทิงไทยมาเจอกันซึ่งทั้งคู่คุยกันได้น่ารักสุดๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ